พุธทอล์คพุธโทรอย่าลืมโทรนะ
คุณแพทสวัสดีค่ะคุณแพทอายุเท่าไหร่คะ
ครับ
อายุยี่สิบสองค่ะ
ค่ะ
ยี่สิบสอง
อ่าคือพอดีมีปัญหาเรื่องความรักนิดนึงอะค่ะคือพอดีเนี่ยหนูมีแฟนที่คบกันมาประมาณสามจะสี่ปีแล้วอะค่ะแล้วทีนี้มันก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะคะก็คือไม่ได้มีเรื่องนอกใจเรื่องกินเหล้าเรื่องเที่ยวกลางคืนไม่มีกันเลยแต่พอดีว่าหนูเนี่ยรู้สึกเหมือนกับว่ามันแบบ
อืม
เหนื่อยๆเบื่อเบื่อแบบว่าเหมือนอยากอยู่เงียบๆอะไรเงี้ยค่ะบางที
อืม
ตัวหนูนั่นเหรอตัวหนูเองใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะตัวตัวหนูเอง
ค่ะ
อืม
ก็อาจ
เป็นบ่อยไหมเป็นบ่อยไหมไอ้ความรู้สึกแบบเนี้ย
แล้วตัวหนู ก็เคยเป็นครั้งแรกตอนคบกันได้ประมาณปีหนึ่งหรือสองปีเนี่ยแหละค่ะ
ครับ
แล้วหลังจากนั้นก็ไม่เป็นอีกเลยเพิ่งมาเป็นอีกทีเมื่อต้นปีเนี้ยค่ะแล้วก็เป็นถี่แทบจะแบบว่าเป็นทุกเดือนเลยก็ว่าได้อะค่ะแต่ว่าช่วงต้นปีที่เป็นเนี่ยประมาณมกรากุมภาอะไรเงี้ยค่ะมันเป็นแบบว่าแป๊บหนึ่งแล้วก็หายแล้วหลังจากนั้นมันก็เหมือนเป็นแล้วก็นานเลยอะค่ะกว่าจะหายกว่าจะแบบว่าอารมณ์นั้นมันแบบจะหายไปอะไรเงี้ยค่ะ
อืม อือฮึ ครับแล้วเขาทำอะไรเปลี่ยนไปไหมที่เป็นสาเหตุหรือว่าอยู่ดีเราก็รู้สึก
อืมเขาก็เหมือนเดิมทุกอย่างเลยนะคะแบบว่าแบบเออเคยคุยกับเรายังไงก็คุยเหมือนเดิมทุกอย่างไปเที่ยวกันดูแลเราอะไรดีเหมือนเดิมทุกอย่างแต่ว่าตัวหนูเนี่ยทำงานเอ่อหกวันต่อสัปดาห์ด้วยแล้วก็เหมือนมีภาระงานแล้วก็เรื่องที่บ้านที่ต้องแบบรับผิดชอบหลายเรื่องอะค่ะก็เลยไม่มั่นใจว่าตรงส่วนนี้เนี่ยมันมาเกี่ยวด้วยหรือเปล่าเพราะว่าทุกครั้งที่เราแบบว่ามีอาการแบบเนี้ยเราก็จะแบบเหมือนเหนื่อยกับตัวเองอะไรเงี้ยแบบว่าเออเป็นอีกแล้วเหรอวะหนูก็เหมือนกับว่ารู้สึกว่าเหมือนเราพาให้เขาเครียดไปด้วยพาให้เขาคิดมากอะไรเงี้ย
อืม ครับ อืม ครับ
แล้วตัวหนูเนี่ยก็ไม่ได้อยากจะเลิกกับเขาอยู่แล้ว แล้วก็แบบเหมือนคุยกันก็หาทางแก้
อืม
แต่มันก็ไม่รู้จะแก้ยังไงเพราะว่าตัวหนูเนี่ยก็ไม่รู้ว่าตัวเองเป็นอะไร เขาก็ไม่รู้ว่าจะช่วยเราได้ยังไง
ครับ
ก็ลองทั้งแบบว่าห่างกันและไม่ใช่ไม่ไม่ไม่ถึงว่าห่างกันแบบจะเลิกกันนะคะหมายถึงว่าแยกย้ายกันไปทำแบบว่ากิจวัตรของตัวเองอะค่ะอย่างเราก็จะแบบว่าไปโฟกัสเรื่องอ่านหนังสือเราก็จะแบบทำงานทำงานทำงานอะไร
แล้ว อืม ครับ ครับ อืมอืม
แล้วเราดีขึ้นไหมคะพอลองแยกๆกันบ้าง
มัน อืมมันก็เหมือนดีขึ้นมาหน่อยนึงอะค่ะแล้วแล้วพอเวลาไปเที่ยวกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะอย่างเมื่อก่อนเนี่ย
อืม
เวลาที่เราใช้ใช้เวลาอยู่ด้วยกันอะสมมติว่า มาวัดความสุขมันอยู่ที่ร้อยห้าสิบเปอร์อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าหลังๆมามันเหลือร้อยเดียว
อืม ซึ่งจริงๆมันก็ยังเต็มร้อยอยู่นะ
อืม
ใช่มันเหมือนมันมันนิ่งอะค่ะมันไม่ได้เหมือนเมื่อก่อนแบบว่าเอ้ยเมื่อก่อนอาจจะแบบว่าตลกกันแบบร้อยห้าสิบแต่ตอนเนี้ยมันแบบว่าเหมือนเนิบเนิบนิ่งๆอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
ครับ
แล้วหนูเนี่ยก็ไม่เคยแบบมีแฟนที่คบนานขนาดนี้ด้วยก็เลยไม่มั่นใจแบบว่าตัวเองว่าแบบเป็นอะไร
อืมอืมครับ
หนูอยู่ด้วยกันใช่ไหมคะ
ไม่ได้อยู่ด้วยกันค่ะอยู่อยู่คนละที่แต่ว่าไม่ไม่ไม่ได้อยู่ห่างกันนะคะอยู่อยู่จังหวัดเดียวกันแต่หมายถึงว่าไม่ได้อยู่แบบ
อยู่คนละที่
บ้าน
อืม
บ้านเดียวกันหรือห้องเดียวกันอะไรอย่าง
เดียวกัน อ่าฮะ
อ่าฮะอืม
เงี้ยใช่ค่ะ
แล้วเจอกันทุกวันไหมคะ
เจอกันทุกวันไหมไม่ค่ะจะแบบว่าเดือนนึงจะไปเที่ยวนอกบ้านกันประมาณสองสามครั้งค่ะแล้วแต่
อืม
แล้วแต่แล้วแต่โอกาสกับเรื่องเวลาว่างของแต่ละคนด้วย
อ๋อหมายถึงว่าระหว่างสมมติจันทร์ถึงอาทิตย์อย่างเงี้ยหนูไม่ได้เจอกันเป็นประจำด้วยถูกไหมอาทิตย์หนึ่งถึงจะเจอกันทีอย่างเงี้ยเหรอ
แล้วก็ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะเจอกันส่วนใหญ่จะเจอกันแค่วันเสาร์อะค่ะเพราะว่าหนูหยุดงานแค่วันเสาร์
อู้
โอ้เจอกันน้อยก็ยังจะ
ใช่แล้วหนูไม่ได้ทวินหาอยากเจอเขาเหรอ
อืม
คือส่วนใหญ่เหมือนเวลาชีวิตหนูอะค่ะมันอยู่ที่งานหมดเลยพอมีเวลาได้พักเหมือนหนูก็อยากจะแบบว่าได้พักมากกว่า
อยู่คนเดียวก็ไม่อยากให้คนมาอยู่อีกถูกไหมเหมือนว่า
ก็เหมือนเหมือนถ้าไม่ได้ไปเที่ยวกันก็ก็ยังโทรคุยกันพิมพ์คุยกันแล้วก็เล่นเกมด้วยกันปกติอะค่ะ
อืม คำว่าเที่ยวนี่คือไปเที่ยวต่างจังหวัดหรือว่าไปเที่ยวดื่มไปนั่งกิน
เที่ยวเที่ยวในห้างอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
เที่ยวห้างดูหนังอะไรอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
อยู่ใช่
โอเค อันนี้ขออนุญาตถามนะเคยสังเกตตัวเองไหมว่ามันสัมพันธ์กับแบบอาการ
อืม
พี เอ็ม เอส ไหมก่อนประจำเดือนจะมาจะทำให้เรานอยแบบไม่มีเหตุผลอะไรแบบเนี้ย
อืมตัวหนูตัวหนูเนี่ยไม่ได้ไม่ได้สังเกตอะค่ะเหมือนแบบเราแค่รู้สึกว่า อยู่ดีๆก็เป็นแบบว่าสมมติว่าเมื่อวานเนี่ยเพิ่งเพิ่งกลับมาจากเที่ยวกันกำลังแบบ happy เลยแต่แต่ว่าวันนี้ตื่นมารู้สึกแบบเบื่อว่ะทำไมมันน่าเบื่อจังวะ
อืม
ชีวิตหรือเบื่อเขาเบื่อเราเบื่อตัวเราเอง
มันแบบ ทุกอย่างเลยอะค่ะอะไรอะไรมันก็แบบน่าเบื่อไปหมดเลยแต่ว่าด้วยความที่ว่าเขาอะเป็นคนแบบสำคัญสำหรับเรามากๆเพราะฉะนั้นเวลาที่แบบว่ามันมีอะไรนิดนึงอะค่ะกับเกี่ยวกับตัวเขาอย่างเงี้ยที่หนูรู้สึกหนูจะเลยแบบจะเครียดมาก แล้วแบบว่าเวลาที่เป็นอย่างเงี้ยก็จะแบบคิดมากกันทั้งคู่ทะเลาะกันหนูก็จะแบบมานั่งดาวเออทำไมเราเป็นอย่างนี้อีกแล้ววะมันเมื่อไหร่มันจะหายอะไรสักที
อืม
จนแบบเคยคิดว่าแบบเออหรือไปหาจิตแพทย์ดีไหมอะไรเงี้ยเผื่อมันเกี่ยวกับแบบว่าเรื่องอะไรลึกๆหรือเปล่าอะไรเงี้ยค่ะ
เออหรือเรื่องทำงานปะ
มันก็ไม่แน่นะเอาจริงๆ
เออ
อืม
มันดูแบบ
คือเครียดเรื่องอาจจะเป็นที่แบบเครียดเรื่องงาน
สั่งสมแล้วมันก็เลย
แล้วงานอ่ะมันยังไม่ไม่ไม่เคลียร์ไม่ปลดล็อกอยากจะ ให้เวลาตัวเองกับงานแต่บังเอิญก็ต้องแบ่งแชร์เวลาไปให้เขาด้วย
ใช่ค่ะ
มันพอจะเป็นอย่างนี้ไหมคะ
น่าจะพอเป็นอย่างนั้นค่ะเพราะว่าหนูเนี่ยจะแทบไม่ไม่มีเวลาส่วนตัวให้ตัวเองเลยเพราะว่าที่ทำงานกับบ้านหนูเนี่ยค่อนข้างไกลแล้วหนูก็จะต้องแบบว่ารีบไปแต่เช้าอะไรเงี้ยเพราะว่ารถมันจะติดด้วยอะค่ะ ก็ไปถึงตั้งแต่เช้าแล้วกลับเวลากลับบ้านบางทีก็จะแบบว่าไม่ตรงไม่ไม่ตรงกันทุกวันนะคะสมมติว่าวันนี้เลิกไวก็อาจจะได้กลับไววันนี้เลิกช้าก็จะได้กลับช้าหน่อยแล้วพอเหมือนแบบว่าเวลาเราว่างอะค่ะเราก็แบบว่าพยายามให้เวลาเขามากที่สุดเอ้ยเธอเนี่ยเขาว่างแล้วคอกันไหมเล่นเกมกันหรือเปล่าอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
แต่บางทีก็ไม่ได้อยากทำถูกไหมหมายถึงว่า
ใช่ค่ะบางทีก็เหมือน
คุณแพททำเพราะมันเป็นหน้าที่รู้สึกว่าเฮ้ยแฟนกันก็ต้องหาเวลาทำด้วยกันแต่จริงไม่ได้อยากทำ
ใช่ค่ะบางทีแบบว่าเขาถามเธอคอกันไหมเราก็แบบกำลังใช้เวลาพักนั่งดูการ์ตูนดูหนังอยู่อะไรเงี้ยค่ะเรารู้สึกว่าแบบ
นอน
อืม
ว่า
อืม
ยังไม่ค่อยอยากคอเลยแฮะแต่เราก็หยุดสิ่งที่เราทำไว้ก่อนเพื่อไป
ช่วยคอ
ให้เวลาเขาก่อนได้
อืม
แฟนอายุเท่าไหร่ครับ
แล้ว ยี่สิบเอ็ดค่ะ
เด็กกว่า
ใช่ค่ะเด็กกว่าหกเดือน
เขาทำงานยังคะเขาทำแล้ว
เขาเรียนอยู่แล้วก็เหมือนทำเป็นพาร์ทไทม์อะค่ะ
ครับ
แต่แต่ว่าไม่ได้พาร์ทไทม์แบบว่าลงประจำอะไรเงี้ยค่ะเหมือนเขาสามารถเลือกวันได้ว่าเออวันนี้เขาสะดวกนะเดี๋ยวลงงานอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
อ่าแต่เขาก็จะไม่ความรับผิดชอบอาจจะไม่เยอะเท่าคุณแพทเพราะเขาไม่ได้ทำงานฟูล
ใช่ค่ะ ใช่เขาไม่ได้ทำประจำ
โอเคแล้วอ่ะล่าสุดย้อนไปสามวันนี้คุยกันดีไหม
ก็ดีนะคะเพิ่งไปเที่ยวกันมาด้วยไปดูหนังกันมา
ทุกอย่างก็โอเค
ก็โอเคค่ะ
โอเค
เรามี moment ของการไม่ภูมิใจในตัวแฟนไหม
moment ไม่ภูมิใจแทบจะไม่มีเลยค่ะ
มันก็ตัดเรื่องนี้ไป
ไม่ไม่รู้เลยว่าจะไม่ภูมิใจอะไรเรื่องเขาเพราะว่าเรื่องผู้หญิงเขาก็ไม่เคยทำให้เราต้องกังวลเลยค่ะ
อืม
ก็คือดีทุกอย่างที่บอก
เขาเป็นคนดีว่างั้นเถอะ
ใช่
อืม
เหล้าไม่
อืม
เขา
ดื่มอะไรอย่างนี้
เราเราดื่มแต่ว่าไม่ไม่ได้หมายถึงว่าแบบไปดื่มทุกวันอะไรเงี้ยค่ะเขาจะดื่มเฉพาะโอกาสพิเศษแต่ว่าตั้งแต่คบกับเรามาเนี่ยเขาก็ยังไม่เคยแบบไปดื่มหรืออะไรอย่างนี้เลย
ติด ติดเหล้าอ๋อ
อืม
แล้วก็ไม่แบบไม่เที่ยวกลางคืนแบบว่าไม่ไปผับไม่อะไรอย่างนี้บุหรี่ไม่สูบแล้วก็ ทำอาหารเป็นคือดีทุกอย่างอะค่ะดูแลเราดีไม่นอกใจไม่คุยกับคนอื่นไม่อะไรเลย
อืม ครับ
ก็น่าจะเป็นเรื่องของเวลาที่มันบริหารไม่ได้
อาจจะด้วย
พี่ว่าคุณแพทโหลดนะ
อืม
อืม
นึกว่าพอมัน
อืม
อืม
โหลดแล้วมันก็ <laughs> เหมือนเวลาส่วนตัวยังไม่มีอ่ะ
มันไม่อยากรับอะไรอ่ะแล้ว
ใช่มันก็ไม่อยาก
แล้วการไปเจอแฟนหรือคอกับแฟนกลายเป็นอีกหนึ่งรูทีนที่ต้องแบบที่ต้องทำอ่ะ
ที่ต้องทำใช่ต้องเป็นต้องเป็น
อืม
อืม
แท็กอะอย่างนั้นอ่ะ
อื ม
อืม
แล้ววันนี้แพทอยากถามอะไรพวกเราครับ
คือพอหนูเป็นอย่างเงี้ยหนูก็แบบไปหาในเน็ตใช่ไหมคะเวลาคนคบกันมานานส่วนใหญ่เขาก็จะแบบมาตายกันตรงนี้อะไรใช่ไหมคะหนูก็เลยแบบไปหาว่ามันเป็นอาการหมดรักอิ่มตัวหรืออะไรอย่างงี้หรือเปล่าก็แบบไปหาดูหลายที่อะไรเงี้ย
อืม
หนูก็พยายามไม่คิดว่าแบบเอ้ยหมดรักแฟนเหรอไม่ใช่หรอมั้งอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
ก็เลยอยากจะถามว่าถ้าเกิดว่าสมมติมันก็น่าจะมีแหละค่ะแบบว่า อ่าอาจจะเป็นพรุ่งนี้เลยก็ได้ถ้าพรุ่งนี้สมมติว่าความรู้สึกแบบนั้นมันกลับมา เล่นงานหนูอีกแล้วอะหนูจะแบบว่าทำยังไงดีคะหรือว่าทำเหมือนที่ทำมาทุกๆครั้งดี
อืม โอเค ถามใครก่อนครับ
เอาพี่ต้นหอมก็ได้ค่ะ
เออภาวะอย่างนี้ต้องคุยกันค่ะตอนเนี้ยมันเหมือนกับหน้าที่การทำงานของหนูอะมันเยอะมาก ช่วงที่คนเราอ่ะมันจะมีปัญหาเนาะด้วยวัยอ่ะจะมีปัญหาช่วงของการสร้างตัวเนี่ยค่ะช่วงวัยสร้างตัวเนี่ยแหละเพราะว่า เราอยากจะทำงานทุกอย่างที่เราทำทำได้อ่ะเราอยากเป้าหมายของเรามันคือเงินด้วยอ่ะ แล้วก็ บางทีอ่ะ แฟนอาจจะเข้ามาในจังหวะที่ไม่พร้อม ไม่พร้อมหมายความว่าคือการที่มีแฟนอ่ะนอกจากเราจะทำงานแล้วเรายังต้องมีเวลาให้เขาด้วยนะเรามีเวลาส่วนตัวของเราเราก็ต้องมีเวลาเออแล้วเขาก็ต้องมีของเขาแล้วเราก็ต้องมีเวลาร่วมกันอีกทีนี้ของหนูเนี่ย แม้กระทั่งเวลาของตัวเองหนูยังไม่มีเลยอ่ะหนูยังหายากแล้วพอหนูจะต้องแชร์เวลาให้กับเขาอีกมันกลายเป็นเวลาก้อนเดียวกันที่เหมือนเหมือนต้องเจียดแบ่งกันอ่ะมันเลยทำให้หนูรู้สึกอึดอัดว่าทำไมหนูเหนื่อยจังเลยอย่างที่เติ้ลบอกว่าหนูโหลดตอนนี้หนูแบกอะไรไว้เยอะเกินไปฉะนั้นหอมรู้สึกว่าเราควรต้องคุยกันกับแฟนว่าเฮ้ยตอนนี้งานมันยุ่งมากเลยอะแล้วเราแทบไม่มีเวลาส่วนตัวเลย เราอาจจะแบบช่วงนี้อาจจะขอให้มัน flexible หรือยืดหยุ่นหน่อยได้ไหม ถ้า เราอาจจะทำงานเยอะอาจจะมีบ้างที่ไม่ได้อ่านไลน์หรือว่าไม่ได้ตอบไลน์แต่เราไม่ได้ไปไหนแล้วเราอยู่บ้านแหละ อาจจะไม่ได้มีเวลาคอแบบบ่อยๆเหมือนที่เคยทำหรืออาจจะไม่ได้ออกไปเดทกันทุกเสาร์
อืมได้
อืมแต่อยากให้แบบเข้าใจหน่อยว่าช่วงนี้งานมันเครียดจริงๆ หอมคิดว่าการพูดคุยกับเขาอะน่าจะดีกว่าเพราะว่าเรารักกันอะเพราะเท่าที่หอมเช็คแล้วเนี่ยแพทไม่ได้เบื่อแฟนไม่ได้ถึงจุดอิ่มตัวแพทยังรู้สึกพราวหรือภูมิใจในตัวแฟนว่าแฟนเป็นคนดีอย่างนั้นอย่างนี้เป็นข้อๆแต่สิ่งที่แพทขาดมันเป็นเรื่องของเวลาที่เวลาส่วนตัวกับเวลาของแฟนตอนนี้มันมันแย่งกันอยู่
อืมมันเหมือนทับซ้อนกันนะ
ใช่ แล้วแพทกำลังต้องการเวลาส่วนตัว แพทอาจจะบอกว่าเออโอเคขอให้แพทแบบช่วยเออตอนนี้ขอให้แพทได้ได้บริหารเวลาตรงนี้ก่อนนะ ลอง ลองให้เวลาส่วนตัวกับกับแพทหน่อย อาจจะมีบ้างที่ที่เหมือนแบบเวลามันไม่ตรงกัน แต่จะพยายามนะ แค่บอกให้เข้าใจว่าช่วงนี้มันอาจจะเป็นสถานการณ์ที่มันยากนิดนึงสำหรับชีวิตคู่นะ แต่เรายังจะเดินไปด้วยกัน
อืมได้ค่ะ
เออขอให้เขาเข้าใจ คือเราต้องวิเคราะห์ตัวเราให้ได้ก่อน เพราะว่าไม่งั้นอีกฝ่ายหนึ่งก็จะเหนื่อยกับเราเหมือนกัน แพทไม่รู้แพทเป็นอะไร แพทเป็นแบบนี้แพทรู้สึกอย่างนี้ อย่างเงี้ย อีกฝ่ายหนึ่งก็แล้วคุณเป็นอะไรอ่ะเขาไม่รู้ แต่ถ้าวันนี้แพทมีคำตอบให้เขาเลยว่า เออเดี๋ยวแพทจะลองยืดหยุ่นเรื่องเวลาการทำงานนิดนึงขอให้คุณยืดหยุ่นกับกับแพทหน่อย อาจจะคุยกันแล้วลองดูซิว่าเฮ้ยมันดีขึ้นไหม ค่อยๆปรับ
ได้ค่ะ
อืมมันจะเป็นอย่างเงี้ยแหละช่วงวัยรุ่นสร้างตัว เออ
<laughs> โอเคค่ะ
อ่าใครต่อดีคะ
เป็นพี่พี่เผือกก็ได้ค่ะ
อ่ะ <coughs> ก็ เท่าที่เอาเอาจากประสบการณ์พี่ที่เคยเจอมาแล้วกันเนาะ
ได้ค่ะ
ก็อย่างหนึ่งก็อยากให้ลอง ตรวจสอบแล้วก็ลงวันที่แบบเรื่อง พี เอ็ม เอส อ่ะ อันเนี้ยบางที ผู้หญิงบางคนไม่รู้ตัวว่ามันเกิดจากแบบฮอร์โมนที่มันสวิงเร็วมากอ่ะ
อืมอ๋อ
คือบางครั้งถ้าเราถ้าเรานอยอะไรแบบไม่มีเหตุผลแล้วเป็นทุกเดือนแล้ว เป็นสักพักหนึ่งประจำเดือนมาอย่างเงี้ย มันแทบจะใช่เลยนะเท่าที่พี่เคยสัมผัสมานะ
อืม
เพราะฉะนั้นเริ่มจากลองลงวันที่ประจำเดือนมาก็ได้ครับ
ได้ค่ะเพราะว่าอันนี้เหมือนเหมือนตอนที่คุยเรื่องนี้กับแฟนนะคะแฟนก็บอกว่าเนี่ยเขาอะสังเกตหลายรอบแล้วเธออะจะเป็นอย่างเงี้ยตอนเป็นเมนนั่นแหละ
ลงดูก่อน อืม
แต่ด้วยความที่แบบว่าก่อนก่อนหน้านี้ค่ะช่วงที่หนูเป็นเมนมันไม่เคยเป็นอย่างเงี้ยค่ะก็เลยเราก็เลยแบบว่าไม่ใช่เหรอเธอ
เนี่ย ครับ ครับ อืม
อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยแบบว่า แบบว่ายังไม่ได้แบบปักใจเรื่องเมนแต่ว่าเดี๋ยวจะเริ่มบันทึกตั้งแต่เดือนนี้เลยค่ะ
ลองบันทึกดูมันอาจจะ
ได้ค่ะ
อาจจะเป็นสาเหตุหนึ่งนะบวกกับสมมุติฮอร์โมนมันเปลี่ยนเร็วรวดเร็วมากบวกกับ
อืม
ปัญหาเรื่องงานอย่างที่พี่ๆเขาบอกมา มันก็มันก็บวกเข้ามาอีกถูกไหมทำงานเหนื่อยทำงานเหนื่อยก็เป็นอีกหนึ่งสาเหตุหนึ่งฮอร์โมนเราเปลี่ยนเอาก็เป็นอีกสาเหตุหนึ่งแล้วอีกหนึ่งสาเหตุสำคัญคือการที่เราคบกันมา สามถึงสี่ ปีแล้วเนี่ยพี่ว่ามันเข้าสู่ช่วงนิ่งแล้วของความสัมพันธ์นะครับพอดีเลย
อืม
อืม
สามปีเนี่ยอะไรที่มันเคยหวือหวาหรือมันเคยร้อยห้าสิบอย่างที่แพทว่าเนี่ย
ค่ะ
มันจะลงมาเหลือร้อยปกติละ
อืม
มันอาจจะมีหลายๆอย่างที่ประกอบกันพอดีอะครับแพททำให้ทุกอย่างมันมันมาผสมรวมกันเป็นโอ้โหอารมณ์เดียวที่แพทสัมผัสได้ออกมาอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นลอง checklist ดูทีละอย่าง พี่ว่านะแล้วก็โอเคถึงแม้ว่า สามสี่ ปีเนาะความหวือหวามันจะลดลงมาก็ตามหรือเราจะรู้สึก โอ้ยเริ่มเริ่มเริ่มเหม็นเบื่อเริ่ม เริ่มเริ่มมีความเบื่อปรากฏขึ้นมา ซึ่งมันยังปกติถ้าสุดท้ายแล้วคำถามที่เราลองถามตัวเองว่าถ้าเบื่อแล้วแล้ววันหนึ่งไม่มีเขาอยู่ในชีวิตอะเราอยู่ได้ไหม ลองดูเลยว่าเราไม่ได้คบกับคนนี้ต่อไปชีวิตเราเปลี่ยนยังไงบ้าง มีคนทำข้าวให้เรากินไหมมีคนดูแลเราไหมมีคน แล้วเราจะอยู่ได้ไหม ถ้าคำตอบคือเฮ้ยอยู่ไม่ได้ว่ะ นั่นแปลว่าไอ้ความเบื่อที่มันลดลงความหวือหวาที่มันหายไป พี่ว่ามันคือเรื่องปกติของความสัมพันธ์ ทุกคู่มันจะต้องผ่านจุดนี้ครับหมายถึงว่า จุดที่เราไม่ได้หวานฉ่ำไม่ได้ ไม่ได้แบบ โอ้โหหลงไหลกันเท่ากับตอนที่เราจีบกันปีสองปีแรกหรือใดๆก็ตาม พี่ว่าทุกคู่ต้องผ่าน ผ่านได้ไม่ได้อีกเรื่องหนึ่ง แล้วมันจะกลายเป็นค่อยๆกลายที่เขาว่าคบกันไปก็จะกลายเป็นเพื่อนกันเคยได้ยินไหมฮะ
ได้เคยได้ยินค่ะ
ใช่แต่พี่ว่าไม่ใช่จริงๆคบกันไปมันจะกลายเป็นคู่ชีวิตกัน
อืม
แล้วยิ่งอยู่กันเป็นคู่ชีวิตแล้วอ่ะมันไม่ต้องการความหวือหวาอะไรแล้วอ่ะมันไม่จำเป็นต้องมานั่งตื่นเต้นกันแล้วอ่ะมันอยู่กันเพื่อสร้างครอบครัวอยู่กันเพื่อแบบอนาคต มากกว่า
ก้าวไปด้วยกันอะไรอย่างงี้
อืมเราจะไม่ได้อยู่ใน status ที่แบบฉันต้องหลงไหลเธอเธอต้องหลงไหลฉันมันยังคือมันคือความรักนั่นแหละแต่มันแค่เปลี่ยนรูปแบบเปลี่ยนเป้าหมายเปลี่ยนความรู้สึกไปบ้าง ตามธรรมชาติของมนุษย์นะครับ ลอง test ตัวเองก็ได้ฮะลองไปดูหนังคนเดียวลอง ลองทำอะไรคนเดียวดูซิว่าเฮ้ยลองไม่มีเขาแล้วมันมันสนุกมัน happy เหมือนเดิมปะวะหรือว่ามีไอ้ไอ้หน้าเบื่อคนนี้นั่งอยู่ข้างๆมันก็ดีกว่าวะ อืม
ได้เลยค่ะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับพี่เติ้ลครับ
จากการที่ฟังพี่ไม่ได้รู้สึกว่าคุณแพท ไม่ได้รัก ไม่ใช่ไม่ได้รักเขาอะ เพียงแต่ว่า
อืม
อืม
ณตอนเนี้ยมันมีเรื่องงานที่พี่ว่าน่าจะเป็นปัญหาหลักๆอันนี้จากฟังนะและพี่คิดว่าถ้าคุณแพท เมื่อกี้คุณแพทพูดได้ว่าเหมือนเคยอยากจะไปปรึกษา จิตแพทย์หรืออะไรเงี้ยพี่ว่าก็ลองดูก็ได้นะเพราะว่าพี่ไม่รู้ว่าเองความโหลดของคุณแพทอะบางทีมันเข้าใจไหมมันส่งผลจริงๆอะโดยที่คุณแพทไม่ได้รู้ตัว
ใช่ อืม
บางคนพอมันเครียดกับงานอ่ะเหมือนมันอยู่ใน จิตตลอดเวลา ไม่สามารถทำงานสำแบบเคลียร์ได้หรืออะไรก็ตามภาวะพะวงอ่ะแล้วพี่ว่า อายุแบบคุณแพทอ่ะเรื่องงานมันสำคัญจริงๆนะ
เพราะว่าเหมือนเวลาแบบหนูทำงานเหมือนจะแบบว่า ย้ำคิดย้ำทำแบบประมาณสามสี่รอบค่ะสมมติว่ามีต้องโทรหาลูกค้าคนนี้หนูก็จะแบบ เขียนเขียนเตือนความจำในโทรศัพท์ก่อนเสร็จแล้วหนูก็พอโทรเสร็จแล้วหนูก็จะติ๊กแล้วหนูก็จะเขียนใส่กระดาษอีกทีนึงว่าโทรแล้วนะโทรแล้วนะ
อ่า
แล้วก็เหมือนต้องกลับมาอ่านอยู่เรื่อยๆค่ะว่าเออเราโทรหาเขาแล้วนะอะไรเงี้ย
เพราะว่าในเชิงชีวิตจริงอ่ะพี่ว่าบางทีอ่ะการบางครั้งเวลาที่ต้องโฟกัสงานมากๆอ่ะ
แบบ
การมีแฟนอ่ะบางทีมันเป็น มันเป็นภาระที่เราต้อง คือถ้าไม่เจ๋งจริงอ่ะเอาไม่อยู่เหมือนกันนะ หมายถึงว่าต้องใช้ต้องเป็นคนที่มีทักษะประมาณหนึ่งเลยที่สมมติเวลามันมีงานที่ต้องรับผิดชอบมากๆโดยที่เราก็ยังไม่ขาดตกบกพร่องเรื่องแฟนอ่ะมันหาไม่ได้ในทุกคนอ่ะเราจะเห็นนะว่าบางคนอ่ะงานสำเร็จมาก
อืม
แต่ความรักคือพังพินาศอ่ะเพราะว่าเขาไม่สามารถจัดการมันได้จริงๆอะไรอย่างเงี้ยพี่ก็รู้สึกว่าถ้าคุณแพทมีโอกาสลองไปคุยกับคุณหมอดูมันที่มันจะ
ใช่
ปลดล็อกก็ได้ว่าคุณหมอว่าเออ พอคุณอะเครียดเรื่องงานมากมันเลยส่งผลกับทุกอย่างก็เป็นไปได้อันนี้สำหรับพี่หรืออาจจะเป็นที่พี่เผือกบอกว่า พี เอ็ม เอส หรืออะไรใดๆมันก็เป็นไปได้หมดแต่ว่าถ้าตอนนี้พี่รู้สึกว่าสิ่งหนึ่งที่มันน่าจะเป็นปัญหาเลยคือ ความโหลดของคุณแพท ที่ทำงานยาวจันทร์ถึงศุกร์เพราะฉะนั้นเสาร์อาทิตย์บางทีมันก็อยากมีเวลาส่วนตัว อ่ะอย่างพี่จัดรายการอย่างเงี้ยบางทีพี่เหนื่อยๆบางคืนอ่ะคือพี่ก็จะโทรคุยกับแฟนทุกวันใช่ไหม บางทีพี่ก็บอกแฟนว่าวันนี้ไม่มีแรงอยากคุยทั้งสิ้น ไม่โทรนะ
อืม
อย่างนี้เลยอ่ะมันเหนื่อยอ่ะมันไม่รู้จะพูด
อืม เรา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 บอกเขาไปตรงๆเพื่อให้เขารู้ว่าเรายังแคร์เขาอยู่นะเพราะเราไม่ได้หาย
ใช่ ใช่แต่เรามีอะไรเออมันมีสิ่งที่เราจะต้องแบบเอาตัวให้สบายก่อนก็มีแต่ว่าสุดท้ายทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็ไปอยู่ที่พี่เผือกพูดว่า
อืม
สุดท้ายถ้าแพทย์จะทำงานจะรู้สึกว่า เฮ้ยเราอยู่กับงานแล้วเราอยู่คนเดียวมันได้อะอย่างเงี้ยพี่ก็ไม่ได้มีปัญหานะหมายถึงว่าสุดท้ายวันนั้นถ้าแพทย์รู้สึกว่าเฮ้ยเราเราทุ่มเทกับงานแล้วอยู่กับตัวเองแล้วมันสบายโดยที่ แพทย์กลับบ้านแล้วไม่ต้องมีใครมาถามว่าวันนี้เป็นไงบ้างเหนื่อยไหมแล้วแพทโอเคอ่ะ มันก็อาจจะเหมาะกับชีวิตแพทก็ได้ แต่ถ้าแพทรู้ตัวว่าหนูก็ยังคงเป็นคนที่ต้อง
อืม
กลับบ้านหลังจากทำงานเหนื่อยๆแล้วมีคนถามไถ่ว่าเหนื่อยไหมเออวันนี้เป็นไงบ้าง และให้มีคนได้ให้เราได้พูดปรึกษาอย่างเงี้ยแพทก็ต้องชั่งน้ำหนักตัวเองดูอ่ะเพราะว่าอย่างนั้นอ่ะการที่มีเขาอยู่ในชีวิตอ่ะมันดีกว่าอยู่แล้ว เพราะเขาก็เป็นคนดีเขาไม่ได้มีที่อะไรที่มันใช่
ใช่ตัวหนู ตัวหนูก็แบบเคยมีคิดภาพไว้ว่าถ้าวันหนึ่งแบบว่าไม่มีเขาอยู่แบบไปทำอะไรด้วยกันอะไรเงี้ยมันจะเป็นไงหนูคิดหนูก็แบบ มันคงจะมันคงจะยิ่งกว่าเนี้ยมันคงจะแบบว่า มันไม่ดีเลยหนูหนูเคยคิดที่จะแบบว่าไปไปเที่ยวคนเดียวอะไรเงี้ยแต่มันก็ รู้สึกไม่อยากไปอยากไปกับเขามากกว่า
มันมันต้องมีคำตอบให้กับตัวเองว่าสุดท้ายการอยู่คนเดียวหรือมีคนหนึ่งมันดีกับชีวิตกว่า บางทีมันมันมันก็จะบอกได้อ่ะ เออ แล้วเรื่องสุดท้ายเช่นกัน พี่ว่าการที่หนูไม่เคยมีแฟนระยะยาวอ่ะ ที่หนูบอกว่าไม่เคยเกิดไม่เคยเวลาประมาณเนี้ยถูกไหมสาม
อืม
ใช่ค่ะส่วนใหญ่ก็จะแบบว่าปีนิดๆอะไรเงี้ย
สี่ปี มันเลยยิ่งทำให้หนูงง เออมันเลยทำให้หนูงงว่าเฮ้ยก่อนหน้ากูหวือหวาตลอดเพราะหนูมีเวลาแค่นั้นไง น้องแพท
อืม
สำหรับพี่ทุกวันนี้นั่งเล่น <laughs> มือถือหรืออ่านหนังสือแล้วมีคนหนึ่งอยู่ข้างๆก็ก็ ก็
อืม
ก็
พอแล้ว
อืม
สบายใจ
มันก็ไม่ได้มีความหวือหวาใดๆแล้วยิ่งอยู่กันมานาน
ใช่แต่ว่าแต่มันก็อาจจะต้องแบบอ้าวเดี๋ยวเราต้องหาทริปไปไหนกันหน่อยหรือไปทำกิจกรรมหน่อยก็ไม่ใช่ว่าอยู่แง่งกันอย่างนั้นตลอดไปเพราะว่าเออมันก็ถ้าในทางแบบความโรแมนติกเลยมันก็จะหมดไปได้ในสักวันอะไรเงี้ยถูกไหมล่ะแต่ว่าความหวือหวามันไม่เท่าอยู่แล้วน้องแพทมันไม่มีทางเท่า
ๆอืม
ใครทำเท่าได้นี่คือกราบเลยอะใครที่ยังแบบบิวอัพตัวเองได้ตลอดว่าหู passion อยากเจอกันอยากอะไรอย่างเงี้ย มันลดลงอยู่แล้วตามปกติเพียงแต่ว่ามันลดลงในในปริมาณที่เรารู้สึกว่าเออมันพอดีอ่ะ มันอยู่ด้วยกันแล้วเราสบายใจที่มีคนอยู่ข้างๆอ่ะ
คุยกันได้ทุกรุ่น คุยกันได้ทุกเรื่อง แล้วก็อย่าลืมอะไร
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พวกเรา
กดตรงไหน
ฮะต้องให้บอกอีกเหรอกดตรงนี้มั้งอ่ะไม่ใช่มีอะไรให้กดก็ฝากกดหน่อยนะคะขอบคุณค่ะ
ค่ะ
พุธทอล์คพุธโทรอย่าลืมโทรนะ